ไทยครับแม้ว่าจะอุ้มท้องมากว่า 8 เดือนเศษใกล้เวลาจะคลอดเต็มทีและเขาคนนี้ยืนยันมาหาพ่อแม่พี่น้องแพทองธาร ชินวัตรครับ
วันนี้มาคู่กับเศรษฐาทวีสิน และนี่ ขอเสียงปรบมือให้เศรษฐากับแพทองธาร
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านมาพบ
ที่ของเบอร์ 29 พรรคเพื่อไทย
เอาละครับ
บนเวทีแห่งนี้ค่ะเวทีปราศัยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนณดอนเมือง
เอาละครับลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะให้ ถ่ายรูปนะครับขอเชิญสื่อมวลชน
โชว์มือโชว์มือ บอกไปมาส่งเสียงชัยโยโห่ร้องว่าวันนี้เพื่อไทยแน่นอน
ขอเสียงหน่อยประชาชน
ขอเสียงหน่อยชาวดอนเมือง
ขอเสียงหน่อยกองเชียร์พรรคเพื่อไทย โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ลำดับถัดไปขอเชิญผู้สมัครนะครับ บนข้างหน้าเวทีคือทีมงานคุณภาพจากพรรคเพื่อไทยขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆ
และนี่ เบอร์เดต จากพรรคเพื่อไทย ชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบ
ชอบไม่ชอบ
ถ้าชอบขอเสียงหน่อย
นี่คือพลังของชาวดอนเมืองนี่คือพลังของกองเชียร์เพื่อไทยคึกคืนขนาดนี้เพื่อไทยจะแลนสไลด์ทางดอนเมือง
เพื่อไทยต้องแลนสไลด์ที่ดอนเมือง
ยาวๆ
พร้อมที่จะอีกรอบ 14 พฤษภาถ้าจะให้เพื่อไทยแลนสไลด์บัตรสีเขียวต้องกาเบอร์อะไรคะ เบอร์อะไร
เอาละครับขอเสียงปรบมือแน่นๆให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเศรษฐาทวีสินครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนนะคะ โอเค คุณแม่ท้อง 9 เดือนมีแรงแค่เมื่อกี้แหละ จบแล้ว <laughs> ไม่ใช่ค่ะ พูดเล่นนะคะ อันนี้ทีมงานน่ารักมากๆ ขออนุญาตชมก่อนเลย เพราะว่าปกติจะมาปราศัยเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้ใช้โพเดียมเนาะ ทีมงานกลัวเป็นลมค่ะ แต่พี่น้องมาเยอะขนาดนี้ แรงมาเต็ม เพื่อไทยด้วยค่ะ พี่น้องคะ วันนี้นะคะ นับว่า พรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยมา เราต่อสู้กันมาเป็นเวลา 22 ปีแล้วไปหาเสียงกับพี่น้องนะคะ การที่ท่านเข้ามาในการเมืองในวันนั้น นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ของการเมืองไทย วันนั้นเปลี่ยนทุกอย่างไปคือเราใช้นโยบายค่ะ เป็นตัวหาเสียงกับพี่น้องประชาชน ใช้นโยบายปากท้อง นโยบายที่กินได้ นโยบายที่จะเปลี่ยนชีวิตของพี่น้องให้ดีขึ้นอย่างถาวรค่ะ พี่น้องคะ นโยบายของเราทุกครั้งที่ออกมา เรายังอยู่ในใจของพี่น้องจนเป็นเวลา 22 ปีที่ผ่านมา เพราะเราพูดและเราทำได้จริงค่ะ ให้พี่น้องไม่ลำบากอีกต่อไปค่ะ เราต่อสู้กับความยากจนมาเสมอ เมื่อเรามีนโยบายดีๆ นโยบายของเราจะเริ่มตั้งแต่รากจนถึงออกดอกออกผลผลิใบ เพราะเราต้องการให้นโยบายของเรา เมื่อเราเป็นรัฐบาลตอบโจทย์พี่น้องคนไทยทั้งประเทศค่ะ ประชาชนหรือเพื่อไทย เราตั้งใจให้พี่น้องกินดีอยู่ดีขึ้น แต่อย่างที่พี่น้องทราบกันค่ะ อุปสรรคเกิดขึ้นมากมายระหว่างทางค่ะ เราต่อสู้กับอำนาจที่อยู่นอกระบบ ประชาชนออกมามากมายเพื่อเรียกร้องสิ่งต่างๆ อยากให้อำนาจนอกระบบนั้นหมดไป 29 เบอร์ 29 บัตรสีเขียวสีอะไรคะ สีม่วงเบอร์ 10 นะ สีม่วงเบอร์ สีเขียวเบอร์ ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากค่ะ และดีใจอย่างยิ่งที่ได้มาที่ดอนเมืองค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจให้แพทองธารชินวัตร
และนี่คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแม้ว่าอุ้มท้อง
ต่อจากนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าพรรคเพื่อไทย
ย่างเข้า
จะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งด้วยปากกาของพี่น้องคนไทยทุกคนเพื่อเอามาวาดความฝันวาดความหวังไปด้วยกันและมาสร้างประเทศนี้ไปพร้อมๆกับพรรคเพื่อไทยค่ะ22 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยหยุดสู้ค่ะพี่น้อง เราพร้อมแล้วที่จะให้พี่น้องทุกคนกลับมากินดีอยู่ดีอีกครั้ง ศึกเลือกตั้งครั้งนี้เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เราจะไม่สามารถแบ่งใจไปให้คนอื่นได้เพราะอะไรคะพี่น้องเพราะเราต้องการที่จะปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์3ป เราไม่มีแต้มต่อนะคะเราเริ่มจากศูนย์และพี่น้องประชาชนเท่านั้นค่ะที่จะอนุญาตให้เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องทุกคนได้ เราก็ยังยืนหยัดค่ะว่าเราจะทำให้ชีวิตของพี่น้องดีขึ้นไม่ว่าจะต้องต่อสู้กับศัตรูทางการเมืองแค่ไหนก็ตามค่ะ พี่น้องคะต่อจากนี้ ดิฉันขอฝากพรรคเพื่อไทยนะคะไว้ในอ้อมใจของพี่น้องอยากให้สสของเราที่เราหาเสียงให้แลนด์สไลด์เพราะเพื่อจะให้พี่น้อง ได้มีสสของตัวเองเข้าไปโหวตนโยบายดีๆเข้าไปยกมือเพื่อต่อสู้เรื่องต่างๆเพื่อปากท้องเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อค่าไฟที่ต่ำลงเพื่อปากท้องที่อิ่มเพื่ออนาคตของลูกหลานเพื่อยาเสพติดต้องหมดไปในอนาคตค่ะ ดิฉันขอฝากผู้สมัครของเขตนี้นะคะดอนเมืองเบอร์ 10ค่ะคุณหมีค่ะ เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะที่ตั้งใจจะเข้ามาทำเพื่อพี่น้องอย่างแท้จริงแน่นอนค่ะคุณหมีเองจะต้อง ส่งนโยบายของพรรคเพื่อไทยไปให้ถึงฝั่งให้ได้ต้องอาศัยแรงคุณหมีด้วย
ครับเราก็เดินหน้าเหมือนเดิมครับไม่มีปัญหาเพราะว่าอันนี้มันก็ตอบไปหลายหนแล้วจริงๆแล้วก็ตอบไปหลายหนแล้วชัดเจนแล้วเราเองเราก็ไม่อยากที่จะพูดเรื่องของพรรคอื่นนะครับวันนี้เรามีภารกิจใหญ่หลวงที่เราต้องเดินหน้านะครับปราศัยขยายนโยบายเราไปให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ใครมีข้อสงสัยข้อข้องใจเกี่ยวกับนโยบายเราพร้อมที่จะชี้แจงครับแล้วก็ถึงวันที่ 14 เราก็มอบอำนาจนั้นอยู่ในปากกาของประชาชนนะครับ มั่นใจ